First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh.
โอเคนะฮะก็กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ที่ห่างหายไปนานก็ ไปคิดทบทวนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องทำคลิปวิดีโอนะครับ ว่าจะทำอะไรมาดีนะครับ อ่ะจังหวะนี้ผมก็ได้เห็นช่องช่องหนึ่งนะครับ ที่เป็นพันธมิตรกับพี่ YTDC นะครับ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อเล่นว่าพี่คิดนะครับ อ่าผมจะให้ดูนะครับ อ่าอันนี้ผมก็ได้ดูไปแล้วนะครับ ช่องช่องหนึ่งนะครับ ผมอ่านชื่อไม่ออกผมก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้เนาะให้เข้ามาในช่องนี้ติดตามกันเยอะๆนะครับ นะอ่าว่ารูปพี่คิด อี พี สองนะครับ นี่นะครับเขาก็มีความรักความโดดเด่นของเขานะครับ ที่เขาวาดออกมานะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า พี่ YTD เนี่ย จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเขาก็ได้นะครับ นะอ่าถ้าเกิดว่ามันมีเสียงรบกวนผมก็ขออภัยนะที่นี้ด้วยนะครับ อ่า นี่นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ มีความที่เหมือนมากนะครับ และ เขาวาดออกมาได้เหมือนเป๊ะมากเลยนะครับ ความหล่อความเหลานะครับ เหมือนหมดเลยครับ อ่า อันนี้คือ อี พี สองนะครับ อี พี นี้คือมันเป็นเกี่ยวกับว่า เอ่อ มันมีอยู่คลิปคลิปหนึ่งครับที่พี่ YTD เนี่ย ทำในลักษณะนี้นะครับ ในคลิปของรีวิวของนะครับ ผมจำไม่ผิดนะ อ่ะ แล้วอันนี้เป็นคลิปที่คลิปแรกนะครับ ที่เขาวาดสุดฝีมือจริงๆนะครับ ที่เหมือนมากที่สุดเลยนะครับ หล่อ หล่อมากเลย นะครับ อ่ะ อันเนี้ยตอนที่ถือโล่หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นหรือหนึ่งแสน subscribe นี่แหละครับ ผมจำไม่ผิดแหละ นะ อ่ะ นี่นะครับ เขาทำได้ออกมาเหมือนมากเลยนะครับ เขาโค้งเป๊ะเลยนะครับ ตามนี้ นะครับ นี่เห็นไหมครับ เส้นพงเส้นผมนะครับ เหมือนทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหน้าตาและปากริมฝีปากนะครับ จมูก นะครับ จมูกก็ใช่นะครับ ใช่เลยแหละครับ เสื้อนะครับ มือ โล่ นะครับ ใช่เลยนะครับ ใช่ทั้งหมดเลย อันเนี้ยเขาวาดออกมาด้วยใจจริงนะครับ เป็นอะไรที่ดีนะครับ สำหรับช่องเขาก็ ไม่ค่อยได้เล่นเกมอะไรมากนะครับ แต่ก็โอเคเลยนะฮะ เป็นอะไรที่โอเคเลยนะครับ นี่ฮะมาดูช่องพันธมิตร ช่องพันธมิตรไม่ยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับ นี่นะครับพี่ YTD เขาก็เนาะ เอาเอาเอามานะครับ นี่ แต่ผมยังไม่ได้ติดตามนะ นะครับผมกดไลค์ก่อนเนาะ เดี๋ยวผมค่อยเข้ามาดูข่าวอัปเดตนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นช่องอีกช่องหนึ่งนะครับ ที่ทำเพจ เอฟ ซี วาย ที ดี ซี นะครับ ที่ทำขึ้นมาเนาะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นแฟนคลับอีกคนนึงนะครับ นี่นะครับ แล้วก็นี่นะครับ มาริโอ นะครับ นี่ก็จะเป็นอีกช่องหนึ่งนะครับ ของ รู้สึกน่าจะเป็นช่องใครสักคนนี่แหละครับ อ่า นะครับ ช่องพี่เขาก็มี มี เอฟ ซี เยอะนะครับ โดยเฉพาะ เอฟ ซี คนนี้นะครับ ที่ เป็นแฟนคลับนะครับ อ้อ มี Underground สี่สองแปด สี่แปดสองหก ด้วยนะครับ Underground พี่ พี่แท็กใช่ไหมอ่า โอเค พี่แท็กนี่ผมก็รู้จักนะครับ อ่า มี Underground สี่แปดสองหก ด้วยนะครับ อ่า สงสัยพี่แกคงดูด้วยแหละมั้งครับ นะ อ่ะ มาที่ช่อง นี่นะครับ ช่องผมเองนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แต่ มันมีอยู่คลิปคลิปหนึ่งคลิปนี้แหละครับ ที่ผมได้พูดถึงพี่เขาว่า หนึ่งแสน subscribe นะครับ อันเนี้ยผมก็ไม่ได้อะไรมากนะครับ ผมก็แสดงความยินดีกับพี่เขานะครับ ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ อวยพรพี่เขานะครับ ตั้งแต่ สองแสน subscribe นะครับ อ่า พื้นที่เต็มซะแล้ว นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับช่องพี่ YTDC สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามก่อนนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับ อัดได้แค่สี่นาทีนะครับ โอ้เย่